ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่คือพื้นที่ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวจริง ฟุตเทจหาดูได้ยาก และการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญทางทหารและประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เรานำเสนอเนื้อหาที่ไม่ใช่แค่การเล่าเหตุการณ์ แต่เจาะลึกไปถึงรายละเอียดที่หลายคนไม่เคยรู้ เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น วันนี้สิ่งที่เรานำมาคือฟุตเทจจริงครั้งแรกขององค์การปะทะสุดเข้มข้นบนสันเขาดินแดง พื้นที่ยุทธศาสตร์บริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชาเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความรุนแรงของสถานการณ์ แต่ยังเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เผยให้เห็นถึงสมรรถนะของยุทโธปกรณ์ ยุทธวิธีและศักยภาพของกำลังพลทั้งสองฝ่าย สันเขาดินแดงเป็นพื้นที่สูงที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ การครอบครองพื้นที่นี้หมายถึงการได้เปรียบทั้งในด้านการมองเห็น การควบคุมเส้นทางและการใช้ภูมิประเทศเป็นเกราะป้องกัน ฟุตเทจแสดงให้เห็นการปะทะที่รุนแรง ฝ่ายไทยใช้ยุทธวิธีการป้องกันพื้นที่สูงอย่างเป็นระบบโดยมีการวางกำลังเป็นชั้นใช้แนวเพลาะและการกำบังจากสภาพธรรมชาติช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง ขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาก็พยายามบุกเข้าด้วยกำลังที่กระจายตัว ใช้การโจมตีแบบต่อเนื่องเพื่อหาช่องโหว่ เมื่อมองในรายละเอียดจะเห็นว่าอาวุธที่ถูกใช้งานในสนามรบมีความหลากหลายและถูกเลือกใช้ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ อาวุธเบาหลักคือปืนเล็กยาวที่ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา คล่องตัวยิงได้แม่นยำในระยะกลางและระยะไกลฝ่ายไทยเลือกใช้รุ่นที่ผ่านการปรับปรุงให้ทนทานกับสภาพภูมิประเทศที่โหดร้าย สามารถทนฝนความชื้นและฝุ่นดินได้ดีขณะที่ฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธที่มีอัตราการยิงสูง สามารถกดดันได้อย่างหนักหน่วงในระยะใกล้ แต่ขาดความแม่นยำในระยะไกลจุดนี้ทำให้การต่อสู้เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างความแม่นยำและพลังการยิง ปืนกลประจำหมู่ปรากฏชัดในฟุตเทจ โดยทำหน้าที่เป็นอาวุธสนับสนุนการรุกและการป้องกันเสียงยิงถี่ต่อเนื่องจากปืนกลช่วยกดหัวศัตรูและเปิดโอกาสให้กำลังพลสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างปลอดภัย ปืนกลเหล่านี้มีอัตราการยิงที่สูง กำลังหยุดยั้งดีและถูกใช้ในตำแหน่งยุทธศาสตร์เพื่อสร้างความได้เปรียบ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการใช้งานปืนใหญ่สนาม การยิงปืนใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว้างและสร้างผลกระทบทั้งทางยุทธวิธีและจิตวิทยา เสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเสรีการยิงที่แม่นยำสะท้อนถึงการประสานงานระหว่างหน่วยสังเกตการณ์และหน่วยยิง ปืนใหญ่ที่ปรากฏในฟุตเทจมีอัตราการยิงต่อเนื่องสูง สามารถปรับมุมยิงได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เหมาะสมต่อการกดดันอย่างต่อเนื่อง ฟุตเทจยังเผยให้เห็นการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้งาน โดยเฉพาะโดรนลาดตระเวนโดรนเหล่านี้บินสำรวจพื้นที่ส่งข้อมูลการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการ ข้อมูลถูกใช้เพื่อปรับการยิงของปืนใหญ่ให้แม่นยำยิ่งขึ้นลดการสูญเสียโดยไม่จำเป็นการใช้โดรนยังทำให้การวิเคราะห์ภูมิประเทศและการวางกำลังพลแม่นยำกว่าเดิม เทคโนโลยีนี้ถือเป็นการพลิกโฉมรูปแบบการรบที่ต่างจากอดีตอย่างสิ้นเชิง ในด้านการสื่อสาร footage เผยให้เห็นการใช้วิทยุสนามที่มีความเสถียรสูงทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถสื่อสารกับแนวหน้าได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน การส่งคำสั่งที่รวดเร็วช่วยให้การตอบสนองเป็นไปอย่างทันท่วงที ลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ล่าช้า ความรวดเร็วนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยรักษาความได้เปรียบในสนามรบ สมรรถนะของยุทโธปกรณ์ใน footage สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างด้านแนวทางการจัดหาของกองทัพไทยและกัมพูชา ฝ่ายไทยเน้นอาวุธที่มีความแม่นยำและทนทาน ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเน้นไปที่อัตราการยิงและพลังการกดดัน ความต่างนี้ทำให้การปะทะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฝ่ายหนึ่งเน้นความแม่นยำและการควบคุมพื้นที่ อีกฝ่ายเน้นการโจมตีอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างแรงกดดันและบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามถอย โลจิสติกก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ปรากฏชัดใน footage การลำเลียงเสบียงกระสุนและการดูแลรักษาพยาบาลในสนามรบถูกดำเนินการอย่างเป็นระบบ ฝ่ายไทยมีการจัดการที่ทำให้แนวหน้าสามารถต่อสู้ได้ต่อเนื่องโดยไม่ขาดแคลน ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเองก็มีการพยายามลำเลียงกำลังและเสบียงเข้าสู่พื้นที่ แต่ต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากฝ่ายตรงข้าม เมื่อพิจารณาไปที่กำลังพล footage นี้สะท้อนถึงการฝึกฝนและระเบียบวินัยที่แตกต่างกัน กำลังพลไทยแสดงให้เห็นความเป็นมืออาชีพ การเคลื่อนไหวที่เป็นระบบและการปรับตัวอย่างรวดเร็วต่อสถานการณ์เฉพาะหน้า ขณะที่กำลังพลกัมพูชามีความพยายามสูง ไม่ถอยง่ายและใช้การโจมตีต่อเนื่องเพื่อสร้างโอกาส การเผชิญหน้าจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของอาวุธที่เหนือกว่า แต่ยังเป็นการทดสอบระเบียบวินัย ความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของจิตใจ พื้นที่สันเขาดินแดงที่ปรากฏใน footage เป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การใช้ภูมิประเทศเป็นปัจจัยในการรบ การครอบครองพื้นที่สูงทำให้สามารถควบคุมทัศนวิสัยและเส้นทางยุทธศาสตร์ การป้องกันบนพื้นที่สูงสร้างความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้ความพยายามสูงยิ่งในการบุกเข้าโจมตี หากวิเคราะห์ในมิติที่กว้างขึ้น footage นี้ยังสะท้อนถึงการพัฒนาของกองทัพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้การปรับยุทธวิธีให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และการบูรณาการกำลังพลกับยุทโธปกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงการปรับตัวเข้าสู่สงครามยุคใหม่ นี่คือ footage จริงครั้งแรกที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ภาพเหล่านี้ไม่ใช่แค่การบันทึกการต่อสู้ แต่เป็นเอกสารเชิงประวัติศาสตร์ที่สะท้อนความจริงของสนามรบ ความแข็งแกร่งของกำลังพล และการพัฒนาของเทคโนโลยีทางทหารในปัจจุบัน มันไม่เพียงแต่เป็นหลักฐานขององค์การปะทะ แต่ยังเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับการศึกษา วิเคราะห์และทำความเข้าใจรูปแบบสงครามในยุคใหม่ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เชิงลึก footage จริงและข้อมูลที่หาดูได้ยากแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะที่นี่เราจะยังคงนำเสนอเรื่องราวจริงที่มีคุณค่า เพื่อให้คุณได้เข้าใจมากว่าที่ตาเห็น ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป